รักก็คือรักชอบก็คือชอบ ถ้าเขาไม่ตอบ ต้องทักเพื่อนใหม่เหมือนเดิม เอาความนักสู้
เด็กคนหนึ่งหิ้วหมีมาเพื่อต้องการหาไอศครีม นี่มีอันเนี้ยลองเลือกของป๊าดูสิลูก นี่ลูก อันนี้ที่เรากินแบบนี้หนึบๆลูก เอาไหม เอาไหมครับ ไม่เอาอ่ะ แบบที่ป๊าป้อนให้กินในวันนั้นน่ะ เอาไหม เอาอะไร หื
มาปะ
ปากอุ้มใช่ไหมโอเคโอเค
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise.
ไม่มีอะไรเลยตู้เย็น
My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love.
โอเคไหม
'Cause this
กินแบบครั้งที่แล้วที่เรากินกันโอเคไหม เดี๋ยวป๊าทำให้โอเคไป
ไม่เอาแล้วก็แล้วจ้ะ
ไม่เอาช็อกโกแลตก็มันมีแต่ช็อกโกแลตจะทำยังไงอ่ะ ฮะ
ก็เป็นคนเช็ดบ้านให้สะอาดดีกว่า เช็ดบ้านให้สะอาด พื้น
เอาให้สะอาดเลยลูกเอาให้สะอาดเลย
เรื่องต้อง
ตรงนี้นี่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 ยังเปียกอยู่นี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 ่
ไหน
ใช่จ้ะใช่ เอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว โอเคเสร็จแล้ว
เราตรงนี้ค่ะ
ไปเรียบร้อย
ไปเรื่องดิไปแล้วก็จะเช็ด
เอา
นี่
สะอาดยัง สะอาดแล้วล่ะสะอาดแล้ว พาเช็คดูก่อนสะอาดแล้ว สะอาดแล้ว เช็คดูเช็คดู ใช่ใช้ได้ใช้ได้สะอาด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าวโอเคแล้วทุกคน เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลัง เด้งหน้าเด้งหลังอ่ะอ้าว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 ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอถ้าทางจะเอาไม่อยู่ เปลี่ เพลงกระทันหันดึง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 เอาเพลงอะไรอีก
ประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณนี้หรือเปล่าอ่ะเพลงนี้ควรเปิดดังๆใช่ไหมโดยเฉพาะบริเวณที่มีคนหนาแน่น ตืดตืดตืดประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่าอย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่าโอ้โหจบด้วยการแคะขี้มูกอ่ะวันใจช้ำรักดุดข้างข่าว
ด้วย
ไปล้างมือเองไประดับนี้เอานี่สิเอานี่สิไม่เดี๋ยวนั้นแตกเพื่อเชื่อป้าสิเอาก้อนนี้เหรอเฮ้ยเหนื่อยจริงๆมาตามดูเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยใช้ระบุอะไรเยอะแยะน่ะดูเห็นไหมหมดแล้วไปป้าไปรอที่เตียงแล้วนะป้าไปรอที่เตียงแล้วนะลูก
ได้
ป้าไปรอกันนะ